เอาเช้านางก่อน
แกงไรเวอร์ชิม หอมช่วยมาเลย
ให้แต่ขึ้น ดึกเลยตีสองเลยเล่นไพ่ พอเล่นเซ็ตก็ไม่ได้นอนเลยนี่ป่านนี้ยังไม่ได้นอนที่เช้าก็ไปตัดยางเลย ถึงไม้วิทิมก็ว่าได้ยกขึ้นไปช่วยก็ไม่มีตัดก็ตัดแต่ชุน
ตับดื้อก็เลยคุณ <laughs> แกงไงได้วะ
แกงพุงปลา แต่ว่าไม่ใช่พุงปลา
แกงพุงปลาไม่ใช่พุงปลาเลยมันแกงพุงปลาพื้อไว้ชิมกูงง ฮะ
แกงพุงปลาใส่แต่เครื่องแกงเทกับใส่กับแต่เคย
ใส่แต่เครื่องกับคอย <laughs> แล้วกินก็ไม่เพื่อ
เอาไว้พี่ทิมกินคนเดียว ไม่ช่วยญาติเลย เออแต่ว่าไปช่วยตัดยางอะไรกันมั่งไม่มีซึ่งเนี่ยไปกินน้ำชาไปแหลงหัวเช้านี่ป่านี่แล้ว ตีสิบเอ็ดว่าเลยยังไม่ต้องบานที่ไปกินน้ำชา ถึงเดี๋ยวจะว่างกันเดียวแกงเลี่ยง แกงเลี่ยงหนูกินไหมกินกับหม้อกันเดียว ญาติไม่รู้รับผิดชอบไปได้เลย เราเมื่อยแก่ตายได้นอนก็ไม่นอนที่ไหนเรา
อย่ารุนแรงให้มากแรงแต่กับพี่ทิมมันโอ้
นี่กูเลยแต่ควักได้ดอกเบี้ยช่องบาทยี่สิบตังค์ นี่แหละเขาว่าเดี๋ยวเช้าว่า ไม่มีเศรษฐีคนไหนที่ว่ารวย จากการควักเงิน เศรษฐีเขารวยมาจากการลงทุน อืมนี่แหละดอกเบี้ยได้นิดเดียวไม่พอเสือเกลือด้วยซ้ำแม่เอ้ยช่องบาทยี่สิบตังค์ ได้จากหูจ่ายไม่พอ อืมนี่แหละเขาว่าแล้ว คนรวยรวยเศรษฐีคนมีเงินมีทองชวนมาก็ตั้งไปลงทุน ไปต่อยอดนะไปต่อยอดลงทุนทำนู่นทำนี่ไม่มีใครก็ควักตังค์แล้วกินดอกเบี้ยรวยกันไม่มี มันต้องลงทุนนี่นะกูเชื่อแล้ว นี่กูมีตังค์กูก็ต้องลงทุนแหละเมื่อไรต่อไปเออโอ้ควักมันก็ไม่พอนะมึงแหละแต่ช่วงบาทยี่สิบตังค์ควักเป็นปีๆ ช่วง นี่เราต้องลงทุนเลย เราจะอยากมีตังค์เราอยากรวยเราต้องลงทุนเหมือนเศรษฐีนะ เออเนี่ยหัวหน้า รอยคูณรอยไม่เอาแล้วเลยไอ้เจ้า รอยคูณรอยไม่เอาแล้วเราต้องลงทุนเอาพันคูณพันไปเลยอืม
<laughs>
ไปเล่นไผ่กับเราไม่เก่งตังมันไม่ไปจิ้มกินเองกันเลย
กูมาคลาวมึงอยู่เลยไปมาอัน ไปไป